สวัสดีครับผม ผมฟิลร้าน Mocare นะครับ พบกันอีกแล้วนะครับผม จากคลิปที่แล้วนะครับ เราได้รีวิวรุ่นแรงมาแล้วนะครับ นั่นก็คือ อาร์ โอ จี Phone เจ็ด นะครับ วันนี้นะครับ เราจะมารีวิวรุ่นกลางๆกันบ้างนะครับผม กับ Realme สิบเอ็ด Pro ครับผม เหมือนเดิมครับลูกค้า ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผม ลูกค้าซื้อเครื่องจากที่ร้านเสร็จนะครับ ของในกล่องที่แถมให้เนี่ยจะมีตามนี้เลยนะครับผม นั่นก็คือ หนึ่ง ตัวเครื่องนะครับ Realme สิบเอ็ด Pro สอง ครับ จะเป็นเคสใสครับผม สาม ครับ นั่นก็คือชุดชาร์จนั่นเองครับผมสำหรับรุ่น Realme สิบเอ็ด Pro ธรรมดาเนี่ยจะเป็นชุดชาร์จแบบ หกสิบเจ็ด วัตต์นะครับผมปลั๊กเหลี่ยมนะฮะสี่ครับ จะเป็นคู่มือแล้วก็เข็มจิ้มซิมนั่นเองครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมว่าเครื่องเป็นยังไงครับสำหรับเครื่อง Realme สิบเอ็ด Pro ตัวนี้นะครับ ทาง Realme เนี่ยได้ร่วมมือกับอดีตดีไซเนอร์ของ Gucci นะครับผมในการออกแบบเครื่องตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกความประทับใจแรกนะครับหลังจากที่เราเปิดกล่องมาเนี่ยก็คือดีไซน์ของตัวเครื่องนั่นเองครับ โดยสีที่เรานำมารีวิวนะครับนั่นก็คือสีเบจนะครับซึ่งเป็นสี signature ของ Realme สิบเอ็ด Pro Series นะครับผมจุดเด่นหลักๆที่เราเห็นได้เลยนะครับนั่นก็คือตัวฝาหลังนะครับผมโดยที่ฝาหลังตัวนี้นะครับทาง Realme เนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้หนังวีแกนนะครับหรือแปลไทยง่ายๆเนี่ยก็คือหนังปลอมนั่นเองครับผมโดยที่หนังตัวนี้นะครับให้ความรู้สึกดีนะครับไม่ลื่นมือแล้วก็เป็นรอยนิ้วมือยากนะครับผมจริงๆแทบไม่เป็นรอยนิ้วมือเลยมากกว่าครับตัวดีไซน์นะครับจะคล้ายๆกับ Samsung Grand สองนะครับสมัยก่อนผมเคยเห็นนะครับมันจะมีเหมือนรอยเย็บนะครับผมรอยเย็บหนังนั่นเองครับติดกับฝาหลังของเครื่องนะครับผมพร้อมกับเป็นผ้านะครับถักทอนะครับตั้งแต่ท้ายเครื่องตูดเครื่องเนี่ยยาวลูดขึ้นมานะครับจนถึงด้านบนนะครับดีไซน์คล้ายๆซิปนะครับผมถ้าเรามองเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นการดีไซน์ที่มันถักทอกันเนี่ยเป็น สาม ดี ทอแน่นมากเลยนะครับผมส่วนตัวกล้องนะครับจะเป็นวงกลมนะครับตัวกล้องเนี่ยผมให้ความรู้สึกดีไซน์เหมือนตัวหัวเว่ยและ Honor ครับผมโดยตัวเครื่อง Realme สิบเอ็ด Pro Series นะครับจะมีพอร์ตการเชื่อมต่อแค่หนึ่งพอร์ตนะครับนั่นก็คือ ยู เอส บี Type C นั่นเองครับผมไม่มีหูฟัง สามจุดห้า นะครับและมีลำโพงที่ด้านล่างและด้านบนของเครื่องครับสำหรับ Realme สิบเอ็ด Pro Series นะครับผมชูจุดเด่นมาเลยครับนั่นก็คือเรื่องกล้องนั่นเองครับโดยตัวเริ่มต้นนะครับ Realme สิบเอ็ด Pro เนี่ยให้กล้องมาถึง หนึ่งร้อย เมกะพิกเซลและกล้องหน้า สิบหก ล้านครับผมสำหรับรุ่น Realme สิบเอ็ด Pro Plus นะครับเขาให้กล้องมาถึง สองร้อย เมกะพิกเซลนะครับและกล้องหน้าเพิ่มไปอีกเป็น สามสิบสอง เมกะพิกเซลครับผมทั้งคู่นะครับมาพร้อมกับระบบกันสั่น Super โอ ไอ เอส นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวกล้องนะครับจะดีแค่ไหนร้านเรา test ไว้หมดแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าตัวกล้องเป็นยังไงครับผมสวัสดีครับ อันนี้จะเป็นวิดีโอกล้องหน้าของ Realme สิบเอ็ด Pro นะครับผม เป็นไงบ้างครับ เสียงชัดเจนไหมครับผม ถ่ายในที่กลางแจ้งนะครับ ประมาณนี้เลยครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ และนี่นะครับจะเป็นการถ่ายวิดีโอกล้องหน้าของ Realme สิบเอ็ด Pro ในโหมดกันสั่นนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เสียงชัดเจนไหม กล้องนิ่งไหมครับผม อันนี้จะเป็นการถ่ายวิดีโอนะครับ ในโหมด สี่ เค หกสิบ frame rate นะครับผม ไม่ได้เปิดกันสั่นนะครับ ซูมได้สูงสุด สิบ เท่านะครับผม ถัดมานะฮะจะเป็นการ test โหมดวิดีโอกันสั่นของ Realme สิบเอ็ด Pro นะครับผม ซึ่งรุ่นนี้นะครับเมื่อเปิดกันสั่นแล้วจะถ่ายได้สูงสุดที่ Full เอช ดี นะครับ ไปกันเลยครับผม ถนนก็มีหลุมมีบ่อตามทางนะครับผม เป็นไงฮะลูกค้าชอบหรือเปล่าเอ่ย เป็นไงครับบ้างครับผมสำหรับวิดีโอและงานถ่ายภาพครับ ถัดมานะครับนั่นก็คือความแรงนั่นเอง โดย Realme สิบเอ็ด Pro Series นะครับผมทั้ง สอง ตัวเนี่ยเลือกใช้ ซี พี ยู ของ Dimensity เจ็ดพันห้าสิบ นะครับ ผลิตแบบสถาปัตยกรรม หก นาโนเมตร และมีความเร็วอยู่ที่ สองจุดหก กิกะเฮิรตซ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ซี พี ยู จะดีแค่ไหน เล่นเกมได้ลื่นแค่ไหน ปรับเกมได้ถึงขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผม เกมแรกนะครับที่เราจะ test นะครับนั่นก็คือเกม Genshin Impact นั่นเองฮะผมนะครับมีการ test มาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าการตั้งค่าไหนนะครับถึงจะพอเล่นได้สำหรับมือถือ Realme นะครับ นั่นก็การตั้งค่าประมาณนี้เลยครับ คุณภาพกราฟิกนะครับ เราต้องปรับเองนะครับ ความละเอียดการ render เนี่ยผมเอาเป็นกลางนะครับ ถ้าต่ำเนี่ยภาพมันจะแตกมากเลย เอฟ พี เอส เนี่ยผมดันได้สูงสุดเอา สี่สิบห้า นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็เป็นปิดหรือว่าต่ำให้หมดเลยนะครับผม frame rate ที่ได้นะครับ อย่างน้อยนะครับ เราก็ยังเล่นได้อยู่ที่ในความละเอียด ขอโทษครับ เรายังเล่นได้อยู่ที่ frame rate เนี่ยประมาณ สี่สิบสามสิบ นะครับ ช่วงเข้า map โหลด map เนี่ยอาจจะมีกระตุกบ้างนะครับ เล็กน้อย อันนี้ต้องทำใจครับ เพราะว่ามือถือมันไม่ได้ออกแบบมาสำหรับเล่นเกมขนาดนั้นนะครับผมนะครับ แต่จากที่เล่นนะครับ ก็ถือว่าลื่นไหลครับผม เล่นได้เลยฮะอู้ตายนะฮะเนี่ย โดนฆ่าครับผม ไอดีเพื่อนนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมเล่นยังไงเหมือนกันนะ แต่ก็เนี่ยครับลูกค้า frame rate ตามที่ลูกค้าเห็นเลยครับ อย่างน้อยเนี่ยตอนมันบวกกันเอฟเฟกต์หนักๆเนี่ยมันก็อยู่ประมาณ สามสิบ นะครับ นี่ผมว่าอันนี้มีเอฟเฟกต์เยอะมี ยี่สิบ อ๋อ นี่ตัว heal ครับ อุ้ยโอ้โหโดนเหยียบหน้าแหกนะครับเนี่ย อุ้ย โอ้โห โดนลิงเหยียบหน้าแหกสองสองรอบเลยนะครับเนี่ย skill ให้ลูกค้าดูนะครับ นี่ครับ โอ้โห เนี่ยครับ ก็ถือว่าดีนะครับสำหรับ Genshin Impact ปรับ setting ตามนี้เล่นได้ครับลูกค้า โอเคครับลูกค้าเกมต่อไปนะครับ นั่นก็คือเกม อาร์ โอ วี นั่นเองครับผม โดยเกม อาร์ โอ วี นะครับ การปรับกราฟิกเนี่ยเราสามารถปรับสูงได้ทุกอย่างเลยนะครับ อย่างเช่นในตัวอย่างเครื่องนี้นะครับ เราก็ปรับไปเลยครับภาพ เอช ดี สูงมากนะครับ การแสดงผลสูงนะครับ สูงมากปรับไม่ได้นะครับ เกมล็อกไว้อยู่ แล้วก็ Particle นะครับ ปรับเป็นสูงมาก ส่วนการตั้งค่าสนามรบ เอฟ พี เอส เนี่ยเราปรับเป็นสูงนะครับ พร้อมกับตัวเค้าโครงก็เปิดด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยครับผม โอเคครับผมได้เลนกลางนะครับ ตอนนี้จะเล่นเป็นแก๊กนะครับผม ก็จากที่ลูกค้าเห็นในหน้าจอด้านบนนะครับ ลูกค้าจะเห็นว่า เอฟ พี เอส เนี่ยเปิดมาก็ หกสิบ ห้าเก้า ห้าแปด ห้าเก้า เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับเกม อาร์ โอ วี นะครับที่เป็นเกมที่ไม่ได้กินสเปคมากนะครับสำหรับเล่นทั่วไปเกมสามัญประจำบ้านอย่างเงี้ยลูกค้าก็สามารถ เล่นได้เลยนะครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับ ไม่เหมือนเกม Genshin Impact นะครับที่มันจะ อันนั้นมันจะกินสเปคค่อนข้างหนักเลยครับ ดูดครับดูด ดูดอะไรครับลูกค้า
อืม
ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับ ดูดโตโร่ครับผม โหโตโร่อึดจริงๆนะครับเนี่ยตัวเนี้ยตัวละครตัวนี้เป็นตัวที่อึดมากๆเลยโอ้โหไม่มีใครเลยไม่มีใครได้เสียหรือว่าตายในเหตุการณ์นี้นะครับ โอ้โหเอ้ยผมงงครับลูกค้าตะกี้ทำไมผมไม่ตายนะครับเนี่ยอยู่กลางวงครับวงส้นตีน ดูดโตโร่ครับผม ดูดแล้วกระทืบพื้นครับ ฮุกครับผม โตโร่นี่อึดมากเลยนะครับเนี่ยโอ้โห โอ้โหต้องลุมสามตัวนะครับเนี่ยลุมเป็นนาทีนะกว่าจะตาย วิโอ้โหจ่อจ่อผมก็ฮุกไม่โดนนะครับเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยนะครับสำหรับเกม อาร์ วี นะครับ ปรับสูงสุดสบายนะครับสำหรับ Realme สิบเอ็ด Pro ครับผมไม่มีข้อกังขาอะไรเกี่ยวกับความลื่นเลยนะครับ ถือว่าทำได้ดีมากสำหรับเกม อาร์ วี นะครับผมเดี๋ยวเราไปเกมต่อไปกันเลยครับต่อมานะครับก็เป็นเกม Hogwarts นะครับเกมน้องใหม่ล่าสุด ซึ่งกราฟิกสวยนะครับผมแล้วก็ ตัวระบบการเล่นถือว่าสนุกสนานครับติดพันด้วยระบบ อาร์ พี จี นะครับผม frame rate ตอนนี้ที่ลูกค้าเห็นนะครับก็คืออยู่ที่ สามสิบ นะครับ อันนี้สาเหตุผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าผู้พัฒนาเขา port มาดีหรือเปล่าหรือว่าเดี๋ยวต้องรอเออต้องรอปลดล็อกอีกทีนึงนะครับ นั่นก็คือไม่ว่าเราจะปรับกราฟิกสูงหรือว่าปรับกราฟิกต่ำขนาดไหนเนี่ย frame rate มันก็จะคาอยู่ที่ตรงนี้แหละครับสามสิบ สามสิบเอ็ด ยี่สิบเก้าไม่ไปไหนนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินลงบันไดก่อนนะครับบันไดมันเลื่อนตลอด โดยการตั้งค่าที่ผมแนะนำนะครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับก็คือ Avatar กับ Interface เนี่ยเราปรับเป็นปานกลางนะครับ แล้วก็พวกเอฟเฟกต์เสริมทุกอย่างเนี่ยเปิดได้เลยนะครับผม ตัว Shade Quality เราปรับเป็น Mid นะครับ ส่วน Resolution เนี่ยเราก็ปรับเป็น High ส่วนที่เหลือ Very High ได้หมดเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าระหว่าง Battle เนี่ย frame rate จะได้เท่าไหร่ เนื่องจากว่าตอนเรา Battle เนี่ยดวลดวลจอมเวทเนี่ยลูกค้า frame rate เขาไม่เขาไม่ล็อกเหมือนตอนอยู่หน้าเมนูนะครับผม โอเคครับผมก็เข้าสู่การประลองเวทนะครับผมจะสังเกตว่าตอนเนี้ย frame rate เด้งขึ้นมาแล้วนะครับ เกิน สี่สิบ แล้วครับผมจะอยู่ที่ สี่สิบห้า สี่สิบสาม สี่สิบสอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าระหว่างระหว่างเล่นระหว่างไล่ skill เนี่ย frame rate จะได้ประมาณสักเท่าไหร่กันครับผม โอ้โหก็ชนะไปได้อย่างหวุดหวิดนะครับลูกค้า ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับเกม Hogwarts frame rate นะครับก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ สี่สิบห้า ผมถือว่าลื่นนะครับผมเพราะว่าจริงๆเนี่ย frame rate เกิน สามสิบ ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์เกมนี้ก็ถือว่าลื่นไหลตระการตาครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับเกม Hogwarts นี่ผมให้เป็นคะแนนเป็นดีแล้วกันนะครับ อาจจะไม่ดีมากนะครับ ผมคิดว่าถ้ามันจะดีมากนะถ้าเกมเขา port มาดี แต่ว่านี่เหมือนล็อก frame rate ไว้เกม port มาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าสำหรับตัว Realme สิบเอ็ด Pro นี่ก็สามารถเล่นได้อย่างลื่นไหลนะครับผมลื่นหูลื่นตาครับเป็นที่น่าพอใจ เดี๋ยวเรามาดูกันเกมต่อไปเลยครับผม ต่อมานะครับ นี่ก็คือเกม Call of Duty Mobile นะครับลูกค้า โดยการตั้งค่าของเกม Call of Duty Mobile นะครับ เราก็ได้ปรับกราฟิกให้สูงทุกอย่างนะครับ คุณภาพกราฟิกเราปรับสูงนะครับ frame rate เนี่ยเราปรับ very high นะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเลือกอันสุดท้ายเนี่ยกราฟิกมันจะต่ำนะครับ เดี๋ยวสายตาคนเล่นจะเสียนะครับ เพราะภาพมันไม่สวยครับผม แล้วก็ในการตั้งค่าอื่นนะครับ ลบรอยหยักเราเปิดนะครับผม เปิดเงานะครับ เปิดเอฟเฟกต์บูมนะครับ scope เสมือนจริงครับ เดี๋ยวเราไปลองยิงคนในเกมนะครับว่าตัว Realme สิบเอ็ด Pro เนี่ยจะทำ frame rate การเล่นเกมของ Call of Duty ได้ดีแค่ไหน ไปกันเลยครับ ก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าสังเกตได้เลยครับด้านบนนะครับผม frame rate มาอีกแล้วครับเหมือน อาร์ โอ วี เลยครับ ห้าเก้าหกสิบ ห้าเก้าหกสิบ นะครับผม แต่ว่ายังไม่ยิงกันครับ ยิงกันจะเป็นยังไงปาระเบิดก่อนโอ้โหศัตรูมาแล้ว นี่ผมว่าน่าจะเป็น bot นะครับเนี่ยวิยิงไม่โดนครับอูตายครับ ไม่ใช่ bot ครับคนครับผมวิแต่ผมระเบิดได้ตายห่าหลายตัวเลยนะครับเนี่ยดีนะครับเนี่ยแม้เปลี่ยนตัวครับ จะมีคนฆ่าผมได้ไหมครับ ผมอยากรู้เหมือนกันครับเฮ้ยโอ้โห ผมเทพเกินครับ ผมฆ่าสามตัวรวดนะครับเนี่ย สังเกต frame rate นะครับ ลูกค้า ห้าสิบ ห้าเก้า นี่ขนาดยิงกันเละเทะนะครับมุสตัวเหลงนะครับ เดี๋ยวเราเรียก missile ดูนะครับว่า frame rate ผมจะตกไหมเดี๋ยวผมจะเรียก missile มาตกข้างหน้าผมนะครับ บุ้ม ก็ห้าแปดห้าเก้านะครับ ก็จบเป็นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าสำหรับเกม Call of Duty นะครับ ก็เหมือน อาร์ วี เลยครับ เกมสามัญประจำเครื่องครับ เล่นฆ่าเวลาก็ได้เล่นโหดก็ดีครับผม สำหรับเกม Call of Duty นี้ก็เหมือน อาร์ วี ตรงที่ว่า ถึงแม้เกมภาพสวยนะครับ แต่ว่าเขา Optimize มาดีนะครับ เกมมันไม่ได้กินสเปคเครื่องหนักมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ซี พี ยู ระดับกลางอย่างของ Realme สิบเอ็ด Pro เนี่ยก็สามารถเล่นเกมนี้ได้อย่างลื่นไหลนะครับ จริงๆต้องพูดกลางไม่ได้นะลูกค้า Dimensity เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ นี่ผมว่ามันเป็น ซี พี ยู ระดับ กลาง แล้วแล้วค่อนสูงนะครับ ลูกค้ากลางค่อนไปสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เกม Call of Duty ก็จบกันไปที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเกมต่อไปกันเลยครับ สวัสดีครับ ต่อมานะครับนั่นก็คือเกม Undawn นะครับ เกมจาก Garena นะครับผม เกมนี้น้องใหม่ไฟแรงสุดๆนะครับผม เรียกได้ว่า ฮิตในหมู่วัยรุ่นนะครับ วัยรุ่น taste ดีนะครับ โอเคครับผม อันนี้นะครับเราก็จะปรับ <laughs> เราก็จะปรับกราฟิกนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดกราฟิกให้ดูนะครับผม กราฟิกที่ผมเลือกปรับนะครับ นั่นก็คือเราปรับนะครับคุณภาพกราฟิกเนี่ยเอาเป็นประหยัดแบตเลยนะครับ เนื่องจากว่าเกมเนี่ยมันจะเป็นกึ่งกึ่ง Open World นะ และยิ่งตอนเช้าเนี่ย ที่ที่มีแสงแดดนะครับ แล้วก็มีเงาเนี่ยเครื่องนะครับ จะทำงานหนักมากครับผม เดี๋ยว frame rate จะต่ำเอานะครับ แล้วก็ frame rate เนี่ยผมไม่ได้ปรับสูงสุดนะครับ ผมจะปรับเป็นสูงมาก เนื่องจากว่าต่อให้เราปรับสูงสุดไปเนี่ยเครื่องเราเนี่ยมันไม่สามารถปั่น frame rate ได้ถึงขนาดนั้นนะครับ สุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็นกระตุกเปล่าๆครับผม ต่อมานะฮะก็จะเป็นการลบรอยหยักส่วนความละเอียดขั้นสูงเนี่ยสองฟังก์ชันนี้เปิดไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าตัว ซี พี ยู นั้นไม่รองรับนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นฝนตกนะครับ ห้าสิบหกสิบ เฟรมลื่นๆครับผม อันนี้นะครับเราก็จะมา ยิงซอมบี้ผู้น่ารักนะครับ Frame rate ก็อยู่ที่ ห้าสิบเก้า ห้าสิบแปด นะครับผม ถือว่าลื่นไหลใช้ได้เลยครับผมสำหรับเกม Undawn นะครับผม เดี๋ยวต่อมานะครับ จะให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ฝนมันตก เอฟเฟกต์เงามันเลยไม่มีนะครับ frame rate มันเลยเยอะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนกลางวันนี่เราจะได้ frame rate ประมาณเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับผม นี่ก็จะเป็นตอนเช้านะครับ ลูกค้า จะเห็นว่าพอมันเริ่มมีแสงเงาแล้ว frame rate มันก็จะตกนะครับ แต่จริงๆถือว่าตกไม่เยอะนะครับผม นี่ตกแค่มัน บางครั้ง สี่สิบ แต่ก็สุดท้ายก็พุ่งกลับไป ห้าสิบ หกสิบ นะครับ ว่านี้ออนไลน์ด้วยนะครับผม ก็จะมีหลายๆคนอยู่ใน map เดียวกันนะครับ ก็สำหรับเกม Undown นะครับสำหรับผมนะครับก็ขอให้เป็นดีเหมือนกันนะครับผมอาจจะไม่ได้ดีที่สุดนะครับ เนื่องจากว่า frame rate เราปรับสูงสุดไม่ได้นะครับ แล้วก็บางจังหวะเนี่ย เออซอมบี้เยอะๆคนเยอะๆบวกกันเนี่ย frame rate ก็ขึ้นขึ้นรุ่มๆดอนๆเหมือนกัน ผมก็ขอให้เป็นดีนะครับ แต่ว่ามันสามารถเล่นได้ครับผม โอเคครับผมไปเกมถัดไปเลยครับ และเกมสุดท้ายครับ เป็นเกมไหนไปไม่ได้ครับ นั่นก็คือเกม พับ จี นั่นเองครับผม โดยเกม พับ จี นะครับ เราจะตั้งค่าตามนี้เลยครับผม กราฟิกนะครับ เราจะตั้งกราฟิกเป็นดีนะครับผมเพื่อ frame rate ที่สูงที่สุดเล่นได้ลื่นที่สุดนะครับ frame rate เนี่ยปรับเป็นสูงสุดได้เลยครับผม ปรับความละเอียดภาพนะครับ อันนี้ไม่ได้ปรับนะครับ เพราะว่าปกติก็คมอยู่แล้วนะครับผม ผลที่ได้นะครับ ลูกค้าเราจะได้ frame rate ตามนี้เลยครับ หกสิบ ครับผม สี่สิบแปด อันนี้เพื่อนต่อยนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบสี่ หกสิบ frame rate นี่เรียกว่าเต็มที่นะครับผม สุดเขาเรียกเต็มกราฟครับลูกค้า ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาลงกันเลยครับ ว่าระหว่างตอนยิงนะครับ เราจะ frame rate เท่าไหร่นะครับผม ไปดูกันได้เลยครับ frame rate ก็ลงมาถึงพื้นแล้วนะครับ ห้าสิบ หกสิบ สบายๆครับผม อุ๊ย ข้างหน้ามีคนครับ เดี๋ยวสบาต้าฟันเลยนะครับผม อุ๊ย มีลูกซองนะครับ อีโบะหลังเลยครับผม อย่างนี้ อีโบะหลังครับผม เรียบร้อยครับผม โดนยิงหลังนะครับ นี่เขาไม่รู้ตัวนะครับเนี่ยว่าผมอยู่ข้างหลังเขา ก็ต้องตายไปนะครับผมอย่างนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกม พับ จี นะครับ ก็แพ้เป็นที่เรียบร้อยครับผม แต่ว่าถ้าลูกค้าสังเกต frame rate นะครับ จะพบว่า frame rate นี่ ห้าสิบเก้า ห้าสิบแปด ห้าสิบห้า หกสิบ ตลอดนะครับผม สำหรับเกม พับ จี เนี่ยผมก็ให้คะแนนไปเลยครับ ดีมากครับผม เพราะว่าราคาแค่นี้เล่นลื่นแบบนี้เลยนะครับผมก็จบกันไปเรียบร้อยครับผมสำหรับการ test เกมนะครับ ไปดูหัวข้อถัดไปต่อเลยครับ ถัดมานะครับ นั่นก็จะเป็นหน่วยความจำในตัวเครื่องนะครับ โดย Realme สิบเอ็ด Pro Series นะครับผม มี สอง รุ่นนะครับ นั่นคือ Realme สิบเอ็ด Pro ธรรมดานะครับ แรม สิบสอง กิก ความจำในตัวเครื่อง สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ และ Realme สิบเอ็ด Pro Plus แรม สิบสอง กิก โดยความจำในตัวเครื่องอยู่ที่ ห้ ห้าร้อยสิบสอง กิกครับ โดย Realme นะครับใส่ใจเรื่องของการทำ ROM มากเลยนะครับ โดยทาง Realme เนี่ยมีการ confirm เลยนะครับว่า Realme สิบเอ็ด Pro Plus Series นะครับลูกค้าสามารถใช้งานได้อย่างไหลลื่นไม่มีสะดุดนะครับเป็นเวลามากถึง สี่ ปีที่เขา confirm ให้เลยนะครับผมในส่วนของแบตเตอรี่นะครับผมแบตเตอรี่ของ Realme เนี่ยให้แบตเตอรี่มาสูงถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับความไวในการชาร์จที่แตกต่างกันนะครับสำหรับรุ่นธรรมดานะครับจะเป็นความไวในการชาร์จ หกสิบเจ็ด วัตต์และสำหรับรุ่น Plus นะครับจะเป็นความไวในการชาร์จ หนึ่งร้อย วัตต์ครับผม Realme สิบเอ็ด Pro Plus Series นะครับมาพร้อมลำโพงคู่ด้านหน้านะครับผมและร่วมกับ Dolby Atmos นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบเสียงด้านหน้าจะสมจริงแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผม ในเรื่องของจอแสดงผลนะครับ Realme สิบเอ็ด Pro Series นะครับเลือกใช้จอของ Samsung นะครับขนาดจออยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับและเป็นดีไซน์แบบโค้งนะครับผมตัว refresh rate ของหน้าจอที่ให้มาเนี่ยคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับและมีอัตราการกระพริบอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ เฮิร์ตซ์จอตัวนี้นะครับทาง Realme ได้ผ่านการทดสอบ Certificate จากทาง ที ยู วี มาแล้วนะครับว่าตัวเครื่องเนี่ยจอของ Realme เนี่ยเป็นมิตรต่อสายตาเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะลดอาการตาล้านะครับเมื่อยตาเมื่อมอง Realme ตัวนี้นานๆครับผมและ Realme สิบเอ็ด Pro Series นี้ยังรองรับระบบ เอช ดี อาร์ เท็น นะครับผมตัวจอเนี่ยสามารถแสดงผลได้ถึง หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด พันล้านสีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าจอจะเล่นเกมดียังไงหรือดูหนังดียังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูการ test กันเลยครับผม
穴があったら入りたい。
สุดท้ายแล้วนะครับก็จะมาถึงในส่วนของโปรโมชั่นนั่นเองครับผมแน่นอนครับร้านเราก็ต้องมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากลูกค้าทุกคนนะครับสำหรับ Realme สิบเอ็ด Pro นะครับผมราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับซื้อกับที่ร้านเรานะครับลดเหลือเพียง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับผมและสำหรับ Realme สิบเอ็ด Pro Plus นะครับราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับผมลูกค้านะครับสามารถมาซื้อได้ทั้งหมด สาม ช่องทางนะครับหน้าร้านนะครับผมห้างเซ็นทรัลพลาซ่าพระรามสองชั้นสองครับผมลูกค้าสามารถโทรมาเช็คของก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม สี่ สาม สาม ห้า แปด แปด ครับและช่องทางต่อไปนะครับก็คือช่องทางออนไลน์ครับผมสามารถซื้อตรงได้นะครับผ่าน Facebook Mocare และ ไลน์ Official ของที่ร้าน แอท Mocare หนึ่งนะครับผมและอีกช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับอำนวยความสะดวกกับลูกค้าครับผมสามารถสั่งได้ทาง Shopee Lazada TikTok นะครับลูกค้าสามารถ search ที่ร้านได้ว่า Mocare และก็ search สินค้า Realme สิบเอ็ด Pro ได้เลยครับผมที่ร้านนะครับมีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะครับผมได้เกือบทุกธนาคารเลยนะครับสามารถทักเข้ามาสอบถามก่อนได้และมีบริการส่งด่วนนะครับผมภายใน สาม ชั่วโมงครับรองรับพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลลูกค้าลองทักแชทมาสอบถามที่ร้านได้นะครับอันนี้ก็เป็นคลิปที่สองของที่ร้านนะครับผมก็ คิดถึงลูกค้ามากเลยนะครับ ช่วงนี้ก็จะพยายามเร่งทำคลิปให้ทันนะครับ เนื่องจากว่าเดือนนี้เนี่ยมือถือเปิดตัวเยอะมากเลยนะครับผม แล้วก็ผมอัดเองตัดต่อเองทำอะไรทุกอย่างเองคลิปเราอาจจะช้าหน่อยนะครับ ยังไงนะครับก็อยากฝากลูกค้านะครับ ดูคลิปเสร็จแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด Subscribe ให้ที่ร้านด้วยนะครับผมใน YouTube นะครับ หรือกดติดตามที่ร้านนะครับใน Facebook Mocare และก็ ไลน์ Official ของที่ร้านครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ตัวเครื่อง Realme สิบเอ็ด Pro ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับผม รุ่นต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ คอยติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ